ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกษตร DIY ครับ วันนี้เราจะพามาดูรองกองครับลองกองจากที่เราได้ทำการตัดแต่งไปแล้วครับ นี่ครับ อันนี้คือเราความยาวของเขานะ โอ้หนึ่งไม้บรรทัดครับ30 เซนครับ30 เซนครับ นี่ครับ ยาวไหมครับ นี่ครับ ดูฝ่ามือผมครับ กับความยาวของลองกองครับ ยาวดีครับ ยาวใหญ่ครับ ยาวใหญ่ครับ อันนี้ครับเบอร์หนึ่งครับ นี่ครับเป็นไงครับ โอ้ยาวมากครับ นี่คือระยะที่เราตัดแต่งเรียบร้อยครับ อันนี้อาจจะต้องมีการตัดอีกรอบครับ เพราะว่ายังหนาอยู่ แต่ก็ พอใช้ได้ครับ ความยาวของช่อ นี่ครับ อุ้ย ตกหลุมครับ ไม่เป็นไรครับนี่ครับพามาดูครับ หลังจากชุดนี้ครับรออีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งครับ ลองกองก็จะมีการบานครับนี่ครับใครไม่เคยเห็นลองกองบานครับ นี่ครับ ลองกองเริ่มบานครับนี่ครับสีขาวนี่คือดอกบาน นี่คือบานแล้วครับ ติดผลครับนี่ติดผลเรียบร้อยแล้ว นี่ครับมีการบานครับลองกองบาน นี่ครับการบานของลองกองครับ นี่จะเป็นระยะต่อเนื่องกันนะครับ ผมเมื่อนี่ลองกองบานได้ ติดผลแล้วครับนี่ครับ ระยะผลประมาณ1 เดือนครับ เห็นไหมครับ ก็ขึ้นผลชัดเจนแล้วครับ มีดอกใหญ่ครับนี่ครับดอกใหญ่ นี่ผลลองกองประมาณ1 เดือนหลังจากการบานครับ นี่ครับ มีการขยายของช่อครับ นะครับอันนี้ก็ยาวอยู่ครับ30 เซนครับ อันนี้เบอร์หนึ่งแน่นอนครับ เบอร์หนึ่งก็ไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับดูความยาวความใหญ่ นี่ลองกองสมบูรณ์ครับ การตัดแต่งที่สมบูรณ์ก็จะทำให้ รองกอง สวยงามอร่ามแท้ครับ แบบนี้ครับ นี่คือรองกอง ครับผม พามาดูระยะ การเจริญเติบโตของช่อลองกองครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ